วยมาก
ว้าวเห็นไหมคะเนี่ย
ว้าว
วันนี้เขาแผ่สวยมากเลยค่ะ
He knows.
ตรงจุดนี้
มองหาตัวเมีย
ว้าว กล้องนี้สิลูก สุดสวย
I just want one,
โอ้โฮ นี่นะคะ
โอ้โฮ
นี่
สวยมากลูก
โอ้โฮ แบบวันนี้หุบแล้ว ว้าย อย่าพึ่ง
Yeah.
มาอีกแล้ว
ว้าวว้าว
And then his little blue
เห็นนะ โอ้โฮ
head.
นี่เลยค่ะ วันนี้พามาชม
คนเขาใกล้มากเลย
ธรรมชาติ
It was pretty.
นะคะ ในเกาะแทสเมเนียนะคะ ตอนนี้พิมอยู่ที่ Cataract Gorge นะคะ
What a show off, hey?
Absolutely phenomenal.
เนี่ยอืม
But look over there, all the
All the ladies.
Yeah
chicks, yeah.
Yeah.
yeah
Look at this chicks.
เห็นนะคะนี่ดูนะคะ
Poor ladies looking all boring.
สะบัดอีกรอบลูก
อืม
No, should be the other way.
นะเอาไหม
The girl should look
ประมาณเกือบห้านาทีแล้วนะคะ
I've never seen a display
ตรงเนี้ย
that that was so
ที่เขาโชว์ให้เราดูความสวยงาม ธรรมชาตินะคะ
Just spinning for us. This one's gone back up.
พิมพ์วันนี้ พิมพ์โอ้ สวยอะ สวย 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 ได้ยินเสียงไหมคะ ธรรมชาติมากเลย โอ๊ย ขอบคุณนะคะ สุดหล่อ ที่โชว์มาตรงนี้ เนาะ
ของมันเป็น
Yeah, wow.
อะฮะ
ขนาดเนี้ย
อุ๊ยขอบคุณค่ะ
Oh, that
Thank you.
ขอบคุณค่ะ
beautiful. What a good
that was amazing.
โอ้โฮ
bird.
That was amazing.
มา ๆ ลูก อันนี้นะคะ ก็พาน้องไอซ์นะคะ วงพรสวรรค์แบนด์นะคะ แล้วก็พี่อู๊ดนะคะ แล้วก็น้องพรนะคะ พามาเที่ยว Cataract Gorge นะคะ น้องเขาเชื่องมากค่ะ ตอนนี้เขาอวดความหล่อให้ดูนะคะ
เขาจะไปหาแฟนเขา
นะคะ เนี่ยแฟน แฟนเขาเยอะมากเลยนะคะเนี่ย เป็นไงคะไอซ์ เห็นสุดยอดไหมพร
ยอด
สุดยอดเนาะ
สวยงามตื่นเต้นดี
อือฮึ
ไม่เคยเห็นใกล้ ๆขนาดนี้
เนาะที่เห็นใกล้ๆขนาดนี้เนาะ
ใช่แล้ว
อืม พี่อู๊ดเป็นไงมั่ง ดีเนาะอือหือ
ใช่ไหม พี่มีความรู้สึกว่าเหมือนเขามาโชว์ให้เราดูว่าพรสวรรค์
ใช่
next show โชว์ โชว์
<chuckles>
ใช่
ลำแพนให้ดู
อยู่ อยู่ต้องมีนกยูง อยู่ต้องมีนกยูงมาด้วยนะคะ เที่ยวหน้านะคะ
next show นะคะ
ใช่ไหม
สงสัยต้องจัดแล้วล่ะ
เนี่ย
ค่ะ
เนี่ย เนี่ย
next show
เห็นไหมคะ เนี่ยนกยูงทั้งนั้นเลย
ใส่มันเป็นหกหลัง
นะคะ
เนาะ
เออ แต่ไปปกหลังเออ
คืน
เออ สวยนะ เนี่ย
อา
อันนี้ อันนี้เดี๋ยวนะคะ น้องๆนะคะ มาจาก Gold Coast โดยเฉพาะเลยนะคะ น้องพร
ครับ
น้องไอซ์นะคะ มาจาก Gold Coast เมื่อวานนี้เราจบงานแสดง อ่า ลอยกระทงนะคะ หรือว่า Thai Food and Culture นะคะ ที่ลอนเซสตันนะคะ
ค่ะ
วันนี้เราก็ได้แม่เลี้ยงใหญ่นะคะ <laughs> คือพี่อู๊ดนะคะ
ครับผม
มาดูแลต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองค่ะ
นะคะ
<laughs>
<chuckles>
เพราะเมื่อคืนเราก็ดูแลกันรอบนึงนะคะ พี่อู๊ดก็ดูแล
ค่ะ
วันนี้เราก็จะพาน้องๆไปเที่ยวไหนนะคะ วันนี้พิมก็เลยพาน้องไอซ์กับน้องพรนะคะ มาเที่ยวที่ Cataract Gorge
Cataract Gorge.
ค่ะ
เนาะ
Yep.
เคยมากันหรือยังเอ่ย
อุ๊ย สั่นอีกแล้วสั่นอีกแล้ว
อุ๊ยเดี๋ยวนะคะเดี๋ยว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  เขาโชว์ เขาต้องการออกกล้อง เดี๋ยวนะคะ โอ๊ยโอ๊ยเดี๋ยวนะ
ของขึ้นบ่อยนะเนี่ย
<laughs>
<laughs>
โอ้โห นี่นี่นะ
เขาบอกพรสวรรค์แบนด์ เวลาโชว์ให้โชว์แบบนี้นะ
เออ
ใช่
อา
สลัดด้วย
สลัด
สลัดสลัดใช่ไหมคะ
สลัดสลัดสลัด
เออ
อะฮะ ใช่ไหมโอ๊ย
สลัดโอ้โฮ
นี
อะไรจะโชว์ขนาดนั้นลูกเอ๊
โอ้โฮ
่
ย
นี่นะคะว้าว
เจ๊
ว้าว ว้าว ว้าวว้าว
ยเอาให้สะใจ
โอ้โฮ
เอาให้สะใจ
ธรรมชาติค่ะ ธรรมชาติของเกาะแทสมาเนียนะคะ ตรงจุดนี้นะคะ
สุดยอดจริง
ก็เลยก็เลยแบบ
ๆเลย
อื้อฮือ
สะบัด สะบัด สะบัด
วัน
สวยงาม
วันนี้หนุ่มหนุ่มหล่อเขามาโชว์ให้
เท
บ้า
โดยเฉพาะเลยเนี่ย เออ <chuckles>
หนูสลัดอีกรอบหนึ่งสิลูก
ชิบ
ว้าว ๆ ๆ
สลัดสลัดสลัด
ลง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 โอ้
ๆอือฮึ
สวยจริง
สวยมากเลยอะวันเนี้ย
ๆเลย
ที่เห็นเขาเขารำนานมากเลยเนาะวันเนี้ย
โชคดีโชคดี
อืม
เออ
อากาศก็ดีด้วยวันนี้
วันนี้อากาศดีมากเลยค่ะเนี่ย
อากาศก็ดีโชคดีด้วย
อืม เนี่ย นะ ว้าว ตรงนี้ที่พิมพ์อยู่นี่คือ Cataract Gorge นะคะ เมืองท่องเที่ยวของเกาะแทสมาเนียที่ลอนเซสตันนะคะ ทุกคนมาที่นี่ต้องมาตรงนี้เลยนะคะ
สลัดอีกไหมลูก
อา
จบแล้ว
บอกแล้วเหนื่อยแล้ว
พอแล้วครับ
<chuckles>
นะ
ผมเหนื่อยแล้วครับ
ผมเหนื่อย โอเคค่ะ
แล้วแล้วสาว ๆ เหนื่อยไหมคะ?
<chuckles> ยังไหว
สาวๆหิวน้ำค่ะ
สาว ๆหนุ่ม ๆเหนื่อย
ยังไหวอยู่ค่ะ
ยังไหวอยู่ใช่ไหมคะ
หิวน้ำค่ะ
ค่ะ
เนาะ
ครับยืนยืนอั้นอยู่พี่ <laughs>
เดี๋ยวพิมจะเดี๋ยวพิมพ์วันไหน เดี๋ยวพิมจะพามา มาชมต่อนะคะ เพราะว่าตอนนี้ที่พิมพ์อยู่นี้อยู่ใน Cataract Gorge กันนะคะ
ครับ
นะ
อืม
เดี๋ยวด้านหน้าพิมพ์ที่เห็นตรงนี้ก็จะเป็น เขาก็จะสร้างต้นไม้ต้น เอ่อ ต้นสนเยอะมาก อายุหลายร้อยปีเลยนะคะเนี่ย
อืม
อือฮึ เนี่ยค่ะ อืม แล้วตรงนี้ก็จะเป็นกระเช้าลอยฟ้า อ้าว ไปไหนแล้ว
อืม กระเช้าต้องขึ้นไปนี่
นั่นค่ะกระเช้าเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ ตรงนี้
สงสัยต้องใช่แล้วเนี่ย
ตรงนี้นี่ๆ เนี่ย
เขาบอกพรสวรรค์มึงดูกูนี่
อืม
<chuckles>
<chuckles> แล้วดอกไม้
เดี๋ยว เดี๋ยวเราเดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีโอกาสเขา เขาให้เรามาอีก เดี๋ยวจะโชว์ลำแพนให้ดูนะ
ใช่ไหม ลำแพนใช่ไหมคะ
อ่าจะไปหา
อะฮะ
เดี๋ยววัน
เด็ดเอาแถวนี้แหละเด็ด
เดี๋ยววันเกิดพี่แดงหกสิบปีนะ
<laughs>
เอ๊
อา น่า นี่ อันนี้ อันนี้เราถ่ายทอดเป็นสักขีพยานแล้วนะ
เป็นสักขีพยานใช่ไหมถ่ายทอดสด
สักขีพยานแล้วใช่ไหมถ่ายทอดสดเลยนะ
จองเรียบร้อยใช่ไหมคะ
จองเรียบร้อย
จองเรียบร้อย
<chuckles> ถ่ายทอดสดเลยใช่ไหมคะ อะฮะ
เรา เรามีหลักฐานเรียบร้อยนะคะ
ใช่ไหม เรามีหลักฐานนะคะ ตอนนี้เราเป็นในใบไม้ผลินะคะ นี่ค่ะ กระเช้านะคะ นั่งลอยฟ้าอยู่ตรงนี้ นะคะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ นี่ก็อีกตัวหนึ่งนี่ค่ะ เราอยู่กันตรงที่ Cataract Gorge นะคะ ความสวยงามเลย ที่พิมพาทำคลิปหลาย ๆ คลิปก็อยู่ตรงนี้นะคะ แต่บางช่วงบางตอนพิมก็ไม่ได้ตัดต่อ ตรงนี้ก็จะเป็นอีกมุมมองหนึ่ง ของตรงจุดนี้เนาะ พิมก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ที่เข้ามาชมกันนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ